ระหว่างคุณดิวกับผู้ที่รับจำนำไว้โดยทำหนังสือรับสภาพหนี้คุณดิวยินดีจะชดใช้เงินคืนให้กับผู้ที่รับจำนำนาฬิกาไว้ แล้วก็วันนี้ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะมา เอานาฬิกาคืนให้กับฝั่งคุณเมย์ไปนะครับส่วน รายการอื่นยังมีอีกสองรายการก็คือสร้อยบูการีกับกระเป๋าผมก็ได้ประสานงานไว้แล้วนะครับอยู่ระหว่างเจรจาตกลงกันหลังจากนี้ผมเชื่อว่าคงไม่นานน่าจะ เจรจาจบและก็คืนของให้กับคุณเมย์ครบทุกชิ้นครับผมคุณดิวยอมรับ เจ้าหนี้รายอื่นก็เข้าใจนะครับให้โอกาสก็มีการเจรจาตกลงกันเป็นการผ่อนชำระ เป็นรายงวดนะครับรายเดือนซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวคุณดิวเคลียร์เรื่องที่ต่างประเทศเสร็จนะครับเรื่องลูกเสร็จก็จะกลับมานะครับ
ไอ้เรื่องของต่างๆของคุณเมย์ที่จะเอาไปคืนหรือว่าไปใช้หนี้กับผู้รับจำนำอาจจะจบประเด็นนี้ได้เพราะว่าหลายคนก็อยากจะช่วยเหลือคุณดิวเนาะแต่ไอ้
ครับ